วันนี้วันที่สิบสองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพระพุทธเจ้าพระองค์ ตรัสสอนอริยสัจสี่ เรื่องของทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์และข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เราก็ทราบกันเรื่องของทานศีลภาวนา ศีลสมาธิ ปัญญา ศีลความสำรวมกาย วาจา เห็นได้ว่า คนทั้งโลกที่มีปัญหาเนี่ยนะ เรื่องของศีลนั่นเอง เรื่องของทานและก็เรื่องของศีล บางคนบางคนมีทรัพย์ หวงทรัพย์ ทรัพย์นั้นไม่เล็กน้อยอาจจะไม่ถึง หนึ่งพัน บาท ถ้าเป็นเงินไทย เป็นเงินเหรียญดอลลาร์ก็แค่ จำนวนไม่มาก สามสิบเหรียญอย่างนี้ แต่ถ้า ยึดถือในทรัพย์มากไป มีคนเข้ามา ขโมย มาฉกชิงไป เกิดความหวง ตามไปเอาทรัพย์ขึ้นมา คนที่ขโมยแล้วมาฉกชิงนั่น เกิดโมโหขึ้น ไม่มีสติ เพราะว่า ไม่มีศีล จิตก็มึนเมาด้วย สติอ่อนมากถูกอวิชชาครอบงำก็อาจจะทำร้าย ร่างกายหรือถึงทำร้ายชีวิตก็ได้ นี่ถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาก็จะวินาศนั่นแหละ นี่วุ่นวายนี่ไม่มีศีลธรรม นี่ถ้ามีทาน เอาละอย่ามาขโมยอย่างนั้นก็เอาไปเลย มันพระวินัยก็มีบอกเหมือนกันถ้ารับพระ จะไปอยู่ป่า ต้องมีไฟ มีไฟฉายไฟแช็ก เครื่องให้เกิดไฟไปเกิดมีคนมาขอไฟ โจรมาขอไฟแล้วไม่มีไม่ให้เกิดทำร้ายก็ได้ นี่มีพระวินัยก็มีบอกไว้ นั่นก็ระวังเกิดมีคนมา ขอสิ่งนั้นสิ่งนี้ เหนือเขาชิงเอาไปแล้วไปตามเอาคืนก็อันตราย ทั้งแก่ชีวิตก็ได้ นี่เรื่องว่าไม่มีศีล อันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงความพ้นทุกข์นะเรื่องความสงบในปัจจุบันนะ ในผู้ที่มีศีลธรรมแล้ว มีแต่การให้ สังคมที่มีแต่การให้กันก็เกิดความสงบร่มเย็น ไม่มีใครเบียดเบียนซึ่งกันและกัน การปฏิบัติในเรื่อง เจริญภาวนานี่จริงๆสำคัญกันไปอีก เพราะว่ามันเกินล่วงไปล่วงไป วันนี้เราทำอะไรอยู่ล่ะ คนที่เรารู้จัก จากกันไปก็มาก คนที่อยู่อีกก็ไม่รู้จะจากกันไปวันไหนแต่ก็ต้องไป เพราะโลกนี้ไม่ใช่เราจะมาอยู่ได้ตลอดไป โลกก็คือร่างกายนี่แหละ ธาตุสี่ แท้จริงเนี่ยมันเป็น อนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นความว่าง แต่เรา มองไม่เห็น พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงมีพระปัญญามาก ท่านเปรียบเทียบเอาไว้ให้เรา ได้ศึกษา เหมือนน้ำฝนที่ตกมากๆก็ไหลลงสู่ในห้วงน้ำ นะแต่ละประเทศนะ ถ้าประเทศอินเดียก็แม่น้ำคงคาประเทศไทยก็แม่น้ำ เจ้าพระยาหรือประเทศอื่นๆก็มีน้ำ มวลน้ำมหาศาล มันมีมวลน้ำมหาศาลมันก็จะมีฟองน้ำมาด้วย ท่านเปรียบเทียบเหมือนกับฟองน้ำ ที่มวลน้ำไหลมานั่นมันก็ เป็นฟองก็หายไปมันรูปนี้ หาสาระหาแก่นสารแล้วไม่ได้เป็นความว่าง เวทนา ก็มันน้ำฝนตกมาในฤดูร้อน เหมือนกันเกิดฟองน้ำ ฟองน้ำมันก็หายไปอีก เกิดดับไปมันเวทนาที่เกิดแล้วก็ตั้งอยู่ดับไป เป็นความว่างหาตัวหาตนไม่ได้แล้ว แล้วขันธ์ที่สามก็เรื่องของสัญญา เหมือนแดด ในการสิ้นสุดแห่งฤดูร้อนนะนะ เรามองไกลๆจะมีพยับแดด พอไปใกล้ๆก็ไม่มีเห็นพยับแดดก็เหมือนมีน้ำ ไปใกล้ๆก็ไม่มีละ เนี่ยเราเคยรู้จักรู้จักกันในทะเลทรายใช่ไหม มองไปไกลๆก็เห็นมีน้ำ พอไปใกล้ๆจริงๆน้ำก็ไม่มี สัญญามันก็เป็น ความว่างอย่างเนี้ยว่างเปล่า ส่วนเรื่องของสังขาร ความปรุงแต่งทั้งรูปสังขารนามสังขาร หาแก่นสารไม่ได้ ไม่มีแก่นสาร สมัยก่อนเราจะทำบ้านปลูกบ้านปลูกเรือนต้องไปหาต้นไม้ ที่มีแก่นนำมาทำ เสาบ้านเสาเรือนนำมา เพื่อจะได้มุงหลังคาเป็นที่อยู่อาศัยได้ แต่เมื่อไปที่ป่าแล้วก็ไปเจอต้นต้นกล้วย ต้นตรงดี ยังไม่มีไส้เท่าไหร่ ตัดหัวตัดปลายออกปอกเปลือก ไปเรื่อยๆก็ไม่เจอ ตรง แก่นมันก็ยังไม่มีเลย หมดไป ก็มันไม่มีสาระไม่มีแก่นสารนั่นแหละความหมาย ต้นกล้วยก็ไม่มีแก่นอยู่แล้วแม้แต่กลางๆก็ยังไม่ขึ้นไง แต่ต้นมันก็ตรง ท่านเปรียบเทียบมันสังขาร ไม่มีแก่นสาร ส่วนวิญญาณนั่น มันนักมายากลที่เขาเล่นอยู่ในที่ต่างๆแล้วทางสี่แพร่งเดี๋ยวนี้มีออกรายการ มายากลต่างๆเหมือนกับของจริงนะแต่มันไม่ใช่จริง ก็ไม่มีแก่นสารอะไร เป็นความว่างเหมือนกับ วิญญาณความรู้ ที่ตาเห็นโลกหูฟังเสียงนั่นแหละ หมกได้กลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายถูกต้องผลธรรมะ ว่าทำลมด้วยใจ เราเห็นแก่นสารไหมวิญญาณมีอยู่ที่ไหนไหม เราได้ยินเสียง ก็จะต้องมีคลื่นเสียงนั้นมากระทบกับ โสตประสาท ของเรา ในการรับฟัง มันรับรู้รับฟังแล้ว เสียงนั้นดับความรู้สึกได้ยินก็ดับไป รู้สึกเห็นก็เหมือนกันที่เราเห็น เห็นรูป แต่เราเข้าใจว่าเราเป็นเราเห็นแต่เป็นวิญญาณ ในการเห็น ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นอย่างนั้นไม่มีแก่นสาร ที่แท้จริง มันนักมายากล นี่พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้อย่างตรงเลยนะ แต่ทำไมเราไม่เห็นนะ ทำไมเราไม่รู้ล่ะ เพราะปัญญาเราไม่เกิดเนี่ย สมาธิไม่ตั้งมั่นสติไม่แนบแน่น ศีลเราสมบูรณ์ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็ หมั่นทำความเพียร เพราะชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอน มันทำความเพียรมันตั้งใจมันปฏิบัติ มันฝึกหัดเดินจงกรมนั่งสมาธิมันฝึกสติ ไม่ต้องมากแล้วอันนี้เข้าไปสู่การปฏิบัติล้วนๆเลย หลวงพ่อชาท่านอธิบายมากนะท่านพูดถึงเรื่องปฏิบัติมีสติมากๆฝึกจิตไม่ยินดีไม่ยินร้ายทำไป ไม่ต้องพูดปริยัติหรอกท่าน ให้มุ่งเลย ปิดตำราวางหนังสือ นั้นยังกลมนั่งสมาธิให้ดีให้มาก ทำให้มากเจริญให้มาก ไม่นานเราก็สงบนิ่ง ขึ้นมาได้ พอจิตสงบนิ่ง เราถึงจะเห็นผลการปฏิบัติ กายเบาจิตเบา อิ่มใจ สุขใจ เบิกบานใจ นี่ ให้เราทำให้เรามุ่ง เราตั้งใจมาแล้วนั่นจึงเป็นพระ เสียสละ จบการศึกษา หรือบางทีเราก็จบการทำการงานมาแล้วตั้งใจปฏิบัติ มุ่งมั่นฝึกจิต ธาตุรู้ตัวนี้ <coughs> ให้มันเป็นปัญญาขึ้น นั่นก็จะมองเห็นน่ะ ทั้งตัวเราตัวเขาไม่มีความว่าง ขันธ์ห้าก็ที่เราอาศัยอยู่เนี่ย ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา เราก็ไม่มีในขันธ์ห้านี้ขันธ์ห้ากับเราคนละอันกัน เราไม่ใช่ขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่ใช่เรานะ โลกนี้เป็นความว่าง ถ้าโลกนี้เป็นความว่างเห็นไหมว่าความว่างกับโลกเนี่ย มันก็เหมือนกัน ในโลกก็มีความว่างในความว่างก็มีรูป มีโดยสมมติ แต่ทุกอย่างเป็นอนัตตา ให้เราพยายามที่เรามีความคิด เราก็ตามคิดอะไร คิดเรื่องคนนั้นคนนั้นมีไหม คิดถึงสิ่งนั้นสิ่งนั้นมีตัวจริงไหมเรามีไหม เราก็ตามว่าเขาไม่มีนะ เราจำได้ไหมรู้ในสิ่งนั้นมันใช่เราไหม เราจำได้แต่เด็กมันก็ไม่ใช่เราอีกสัญญานี้ ตอนเด็กนั้นรูปนั้นก็ไม่ใช่เรารูปปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่เราเนี่ย เป็นความว่างรูปในอดีตที่เราเกิดขึ้นมาเป็นเด็ก เป็นนักเรียนทำงานมันไม่มีเราทั้งนั้นเลยนะเนี่ยรูปนั้นไม่ใช่เรา รูปที่ใกล้รูปที่ไกลรูปที่ละเอียดรูปที่หยาบ รูปในอดีตหรือจะเป็นอนาคตในปัจจุบันมันไม่มีเราทั้งนั้นเลย นี่เป็นความว่างก็สอนจิต ของเราเห็นอย่างนี้เป็นความว่างนะ เราก็ละตัวละตนสัตว์บุคคลเราเข้าได้ ศีลสมาธิปัญญาพร้อมกับมันก็เห็นธรรมเท่านั้นแหละบรรลุธรรมให้มุ่งตรงนี้แหละ ไม่นานหรอก ถ้าเราตั้งใจ ในชีวิตนี้แหละเปลี่ยนความเห็นของเราให้มันได้ เราเปลี่ยนความเห็นเราได้แล้วต่อไปภาวนาไม่ยาก เป็นเอง นะจะเป็นเอง แล้วก็มาดูในชีวิตประจำวันของเรามันยึดอะไรบ้างนะ จิตเราเนี่ยต้องระวังนะอยู่กับสิ่งไหนมันยึดสิ่งนั้นนะ พระในจีวรสวยๆก็ยึดในจีวร เรามีบ้านสวยๆงามๆเราก็จะยึดบ้านอีกแหละ เรามีหน้าที่การงานเราก็ยึดถืออีกแล้ว มันจะเกิดความหวงขึ้นมาก็ได้เป็นอันตรายเหมือนกันนะ มันตายไปแล้วมันจะไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยอันตรายมาก ต้องวาง ต้องวาง ทำบุญทำกุศลเราก็วาง ให้ใจเราเบิกบาน เห็นว่าความปล่อยวางนี่สำคัญที่สุด ในการปฏิบัติ ให้พยายามฝึกกัน อย่างนี้ให้เห็นขันธ์ห้าเป็นความว่างให้ได้ ใจจะพ้นทุกข์ ทุกท่านตั้งใจ